เฮ้ยมันเร่งเองพอมาสตาร์ทแล้วมันเบิ้ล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 มันเร่งเอง
สายคันเร่งอะทำไมสายคันเร่งเป็นเงี้ย
ใส่คันเร่งอันนี้เหรอมันตึงเอง
โอ้ย เพื่ออะไร
อ้าวใครเอาไปใส่เอามือจับเอามือจับเกียร์ เอากำลังจะโอ้โหเปิดคลิปแม่มีคนอะไรเนี่ยครับพี่ชายเย็ดนี่ครับทุกคนครับตอนนี้เออ <laughs> ใจเย็นใจเย็นโอ้ยมังกี้ลูกหกชักแปดทุกคนดูดิเขาหมกท่ออยู่เขาหมกท่อทุกคนนี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขโมยรถ เค อาร์ ของพี่โอมกลับมาจริงๆนะนี่จริงๆพี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์ถามพี่แบงค์เลยอันนี้เราขโมยรถพี่โอมกลับมาจริงๆนะเนี่ยจอดอยู่นี่วันนั้นให้พี่แบงค์ขับจากบุรีรัมย์กลับมาเลย
ขี่กลับมาแล้ว
เออแล้วผมก็ขี่รถยนต์เอ้ยรถตู้กลับมา
เข็นอยู่พักหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยวัดจีเลยเหรอเฮ็ดโดเฮ็ด
คันนี้แม่งไม่ธรรมดา
วันนี้พี่ชักลิงน้อยออกมาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะหาคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีนี่พี่ชายคู่ต่อสู้ของพี่คันที่สมศักดิ์ศรีที่สุดเหลืองอ๋อย
เจอกันที่หน้าศาล
แน่เจอกันที่หน้าศาล ต้องอุ่นก่อนนะ แม่งต้องอุ่นเครื่องนะนี่ เอาแล้วไงแบตหมดอีกแล้วปะเนี่ยแม่งมาเร่งไม่ขึ้นแป๊บนึง แป๊บนึงให้มันร้อนก่อนให้มันอุ่นก่อน เครื่องยังไม่ร้อนเลยแป๊บหนึ่ง อุ่นเครื่องก่อน แน่ โอ้โหโอ้ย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 แรงเกิน
ออกไปเลยอมอมออกไปเลย
ไม่รอด พี่ถีบให้หน่อย
อะไรจะลำบากขนาดนั้น
<laughs> ลืมอุ่นเครื่อง เนี่ยต้องกระตุกสตาร์ทแม่งเลยเออ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ยมันเร่งเองพอมาสตาร์ทแล้วมันเบิ้ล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 มันเร่งเอง
สายคันเร่งอะทำไมสายคันเร่งเป็นเงี้ย
ใส่คันเร่งอันนี้เหรอมันตึงเอง
เอาใหม่ได้เปลี่ยนใหม่ได้
เอ้ยมันเหมือนมันเร่งมันเร่งว่ะ
โอ้ย เพื่ออะไร
อ้าวใครเอาไปใส่
คนเอาไปใส่ได้ยังไง
อ้าวไม่อันนี้ไม่แน่โอ้โห
มันก็ไม่แปลกหรอกสตาร์ทไม่ติด
โอเค โอ้โหจบละโอเคปกติจบละ อย่าหาทำนะครับผมใครเอาไปใส่เล่นนะครับผม อ้าวแหม่ก็ว่านึกว่าเกิดอะไรกับคันเร่งเราชิบหายเฮ้ยมังกี้ โอ้ยมอบสเตนโอ้โหมีการแบบขยับขยับกันนะขยับขยับ เด็ด โอ้ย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 เฮ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ต่อให้ต่อให้รถรถรถ โอ้มังกี้นี่มันก็แบบเฟี้ยวเหมือนกันนะทุกคนโอ้ยเบรกแม่งจมเกินเดี๋ยวต้องปรับเข้าขึ้นมาอีกเฮ้ยมังกี้เอาอีกแล้วเหรอของมันต้องมีอีกแล้วเหรอโอ้ ตา แบบว่าแค่แค่หายใจรถโอ้โห โอ้โหตูดออกตูดออก <laughs> พี่มังกี้พี่แบงค์เดี๋ยวรอดูเลยผมว่าตอนทำเครื่องแม่งจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนวะห้าหกห้าเจ็ดนี่แหละที่พี่แบงค์จะทำอ่ะโอ้โหเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่าทุกคนข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่ามีป่ะมีป่ะมีป่ะช่วงนี้ออกมาขี่ก็ต้องระแวงนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าด่านเยอะมากต่อเอ้ยเหลียวลูกพ่อตอนแรกก็นึกว่าเป็นอะไรสงสัยตอนจอดแล้วจอดนานๆก็น่าจะเอาคุมไว้น่าจะผมเองนี่แหละผมก็ลืมว่าเอ้ยผมใส่ตอนไหนวะผมเอาถุงไปคุมอะไรนะปากตอนไหนวะมาวันนี้เดี๋ยวผมจะลองแซดเหลืองอ๋อยครั้งแรกนะทุกคนว่า feel มันจะเป็นยังไงนะทุกคนตอนนี้ก็น่าจะพ้น run-in มาที่เรียบร้อยแล้วก็ไปขี่มาหลายรอบอยู่เหมือนกันตอนนี้ที่คิดว่ามาเช็คสภาพรถว่าถ้าความเร็วระดับแบบหกหกชักห้าอย่างเงี้ยน่าไหวไหมเสียงท่อน่ารักจริง แหม เออแล้วก็ตอนนี้ที่น้องๆบอกว่าให้พี่เปลี่ยนโช้คใช่ตอนแรกพี่คิดว่ามันลงตัวแล้วแต่มันก็แบบว่าตอนนี้มันเป็น arm ย่นมันเป็น arm ย่นอยู่เพราะว่าตอนนี้มันลงตัวคือ arm ยืดสองนิ้วใช่ไหมน้องๆตอนนั้นน้องๆบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยแจ่มพี่ก็เลยงงว่าเอ้าทำไมพอตอนนี้น้องๆบอกไม่สวยมันย่นเข้ามามันเลยทำให้หลังโด่งเกินไปมันจะทำให้เราลอยไงเด้งไงก็เดี๋ยวพี่ดูก่อนแล้วกันว่าจะเอาโช้คตัวไหนมาใส่หรือว่าอาจจะเอาไปใส่ arm ยืดเหมือนเดิมก็ได้เพราะว่ารถมันก็แรงมันแรงขึ้นไงตอนนั้นเราต้องการแบบย่นย่นเข้ามาตอนที่เป็นห้าเก้าอ่ะแต่ตอนนี้มันหกหกจากห้านะทุกคน ขึ้นมาโคตรเยอะนะครับแต่ผมก็จะพยายามใช้คลัตช์ช่วยนะไม่งั้นเดี๋ยวพวกอะไรคลัตช์ลื่นอะไรเงี้ยมันมาแน่นอนนะทุกคนและที่สำคัญตอนนี้ที่ระวังก็คือข้อขาดแขนขาดอืมอันนี้คือต้องระวังมากๆเพราะว่ามันไม่มีเวทเหมือนคลัตช์มือมามาเดี๋ยวเราลองแซดกันสักนิดโอ้แต่วันนี้รถเยอะเหมือนกันนะครับผมไหนพี่ใส่เกียร์จอดแบบผมได้ปะ
ไม่ได้ ทำไม
เฮ้ยวันนี้พี่
พันเมตรเลยนะเว้ย
วันนี้พี่มาวัดพันเมตรเลยเหรอ
พันเมตรกล่องเปิด
เย้โอ้โหเริ่มแล้วด้วยลืมเอาคิวมาแต่ไม่ไรวันนี้ขอ test feel รถก่อนอ่าไหนไหนออกตัวโชว์แบบล้อไปโอ้โห อย่างสุดอะครับ โอ้โหหน้าต้องรออย่างเดียวเลยทุกคน โอ้ยเกือบเกือบเกือบดีแล้วรอบยังไม่โอ้ย โอ้โหลิงลิงนอน ลิงนอนนะครับ เกียร์สี่โอ้ยท้ายยังท้ายยังเดินอยู่แต่คิดว่าไม่น่าพอโอ้โอ้รถเยอะรถเยอะรถเยอะอ่ะบางคนจะถามว่าอ่ะเกียร์อื่นจอดได้ไหมอันนี้เกียร์สามนะทุกคนเกียร์สามนี่นี่ไม่มีอาการแบบเกือกเกือกเกือกเลยนะอ่ะเกียร์สี่ก็ได้อ่ะเห็นไหมได้ทุกเกียร์ครับน้องๆเอามาเอามาเด้
ทำไมปะ ไม่ได้มันไม่มีเนี่ยแม่ง
มันมันมันไม่ถึงไม่มีที่ค้ำ เย็ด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  โอ้ย ไปแล้ว บอกไม่มิดว่ะบอกไม่มิดว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวไปไปไป โอ้ยรถเยอะทุกคนวันนี้เอาอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมต้องไปเซตเบรกด้วยหลังสูงแล้วมันเลื้อยอ่ะเดี๋ยวไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องปรับ rebound โช้คให้มันดีกว่านี้แต่คิดว่าอาจจะลดโช้คตอนนี้มันสามสองศูนย์ใช่ไหมเราอาจจะลดไปเหลือประมาณสักสามร้อยอ่ะใช่ไหมทุกคนว่าไงเป็นไงเป็นไงเฮ้ย เย็ด
เฮ้ย
เย็ดร้อยยี่สิบแปดหน้าไม้เหรอเฮ้ย
หน้าไม้ร้อยยี่สิบแปด
เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่เยอะขึ้นแน่เลย
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสองขึ้นมาหนึ่ง เฮ้ยถือว่าโหดนา
เฮ้ย เองก็รู้ว่านี่มันทางของพี่
นะ
หน้าไม้ร้อยยี่สิบแปดด้วยท่อเดิมกองเดิม
หมดเดิมหมดเลยตอนนี้มีแค่มีแค่กล่องกับน้ำมัน
ก็เดิมๆบิดได้ประมาณเก้าสิบ
เฮ้ยเยอะนะเออนะ
เก้าสิบ จีประมาณแปดสิบแต่นี้ได้ประมาณร้อยสิบสามกว่า จี
เย้ลิงน้อยเอาเรื่องว่ะ
เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่ามัน
จบจบตรงไหน
ใช่มัน
เออ
วิ่งกี่เมตรเท่าไหร่เงี้ยเราจอดถูกที่เราเปลี่ยนที่ไหม
ตรงนี้กินนะ
อ่าเมื่อกี้นะ
อ่า
ขากลับ
วันนี้
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสาม
ลดลดถึงร้อยสิบตอนประมาณแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตรเอ้ยไม่ไม่น่าไม่น่าเกลียดทำ
แต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะมันพ้นพันเมตรไปแล้วอาจจะเกินนี้ก็ได้
อ่า
เองก็รู้ว่านี่มันทางของพี่
แค่ ผมแม่งต้องขึ้นดีๆไป เฮ้ยเอามือจับเอามือจับเกียร์เย็ดเต้โดดน้ำโคตรแจ๋วอ่ะเย็ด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 มีการเยอะครับเยอะครับเย็ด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  ลีลาได้จริงๆแหมมีการเยอะครับด้วยนะเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปอวดป่าที่บ้านก่อนแบบว่าสามเกียร์ร้อยหกสิบพอได้ไหมเดี๋ยวไปลองอวดป่าก่อนนะเอาเยอะ <laughs> นี่นี่ดูตอนดูลีลาสับเกียร์นานนาน อะไรก็หยุดเขาไม่อยู่จริงๆครับคนนี้อย่าให้มีบ้างนะมังกี้อ่ะจะโดดนอนเหรอไม่ <laughs> ไม่ไหวหรอกโดดนอนมังกี้ผมอ่ะน้ำหนักเยอะนะเว้ยนี่ก็จะหลุดเดี๋ยวถอดแม่งเลยเดี๋ยวผมถอดออกเลยยางเนี่ยมันทำให้เราลื่นนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปหัดขี่คลัตช์มือให้มันชินๆด้วยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้บ้านเราก็กำลังจะเล่นเดี๋ยวเล่นหกหกเดี๋ยวเล่น เค อาร์ ก็ต้องเล่นให้มันแบบชินมือชินมือ เค อาร์ จะต้องโดดนอนให้ได้ เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ เจ็ดเจ็ดชึกชัก ชึกชักเจ็ดเจ็ดเจ็ด โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดขัดเจ็ดขัดเจ็ดขัดมีแต่คนบ้าอะไรที่ทำ
สั้นอ่ะ
ฮะ
ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดเนี่ยร้อยสิบเอ็ด
อืมนี่ก็ชิวๆกันขนาดนี้ก็ดีโคตรแรงแล้ว
เครื่องเดิมแคมเดิม
เออ
เดิมทุกอย่าง
ก็เดิมหมดเลย
กล่องกับหัวฉีดเปลี่ยนน้ำมัน
เออ
จากแปดสิบคิวตา
เพิ่มมาสามสิบ
เยอะนะ
โคตรเยอะ
ยังไงสเต็ปโดดนอนเท่เปล่า
โอ้มันมันมันดูเหมือนมันไม่น่าโดดนอนได้นะ
แล้วมันโดดได้ไหม
ก็ได้นะ
แล้วโดดไวไหม
โอ้ไวนะ
ไปปุ๊บเนี่ย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงไปสับปุ๊บปั๊บเลยนะโดดเกียร์อะไรพี่โดดเกียร์อะไรเกียร์เกียร์สามเหรอ
เกียร์สอง
เกียร์สองเฮดเดอร์
เราโดดได้แต่เกียร์หนึ่งอะแต่พอเตะสองแล้วไง
เออ นั่งงัดหงายหมด
ปิดกล้องยัง
เดี๋ยวไปปิดที่บ้านเดี๋ยวไปอวดป๋าก่อนป๋า รถผมมันได้แค่เนี้ยสามเกียร์รถมันเยอะได้สามเกียร์
เดี๋ยวโอ้ยไม่ต้องถูกของกูอันนี้น้ำเนี่ยของกูก็ชิวๆ
โอ้สู้อาวันกูก็ไม่ได้
โอ้โหโอ้โห ร้อยหกสิบได้แค่นี้เอง
ไม่ของพี่อะได้แค่ร้อยห้าเก้า
เฮ้ย
ก็ได้แค่นั้นแหละ
อันนี้คือสุดแล้วเหรอ อี แปดห้าเราต้องเจอกันแล้วแหละ
ได้เลยแต่อีห้าพี่อาจจะแพ้เองว่ะเพราะว่า
เย็ด ทำไม
เอาเปิดผัดใน
อ๋อไปชดเชยกับในโตเยโดอันนี้เกียร์สี่แบบพอบ้านมันยังไม่ถึงครึ่งอ่ะได้แค่นี้รถมันเยอะเกิน
ไม่มีว่ะ
ไม่มีก็ ไหน
ร้อยหกสอง
เฮ้ยของคันไหนเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวเจอกันส้มๆเดี๋ยวเจอกันทุกคนโอเคครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนไปแล้ว